ไปไหนคะ
ถ่ายหัวฟูเนี่ย
<laughs> นะคะก็ มาทำความสะอาด
ไม่ใช่หนูหัวฟูนะแม่
หืม พนักงานเก็บขยะ ใช่ไหม อันนี้เข้าตาใช่ไหมนี่ ดื้อหลายใช่เข้าตา จุ๊บก่อนจุ๊บ นะคะ เราก็ต้องมาทำอย่างนี้นะคะให้น้องทุกวันนะคะแต่วันนี้ เอาแต่เอาแต่ อ่า โอ้ยจะมาจุ๊บอะไรนักหนาอืม ไปจุ๊บ
จุดกล้อง
อืม เก็บแต่อื้อออกนะคะไม่มีขยะคาดมีอยู่นะคะขยะคาดแต่ไม่ได้คาดนะคะเพราะว่า ต้องรีบไปทำกับข้าวให้สาวสวยของเราไปโรงเรียน ดูเธอขี้แล้วเธอก็เตะกระจุยกระจายแบบนี้นะ เวลาเก็บเก็บยากมากเลย พี่ปอดูพี่เข้มเขาหมุนตามไก่ พี่เข้มเขาจะจับไก่ พอแล้วหยุดเฉยๆ ให้ดูพี่เข้มจับไก่ มันไม่มีกล้วยยังไม่ต้องมาอ้อนกิน นี่นะเขาปลูกหญ้าทันฝนนะคะแม่แม่จ๋าดูสิมันขึ้นเขียวชอุ่มเลย แต่ ของเราปีนี้น่าจะยังไม่ได้ปลูกเนาะเพราะว่า โอ๊ยไม่มีคะแนนนะคะค่าไถค่าอัน อันนี้นะคะก็ได้อัน ของผู้เบส โอ๊ย อืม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  อืม
เขาจะเล่นดินเนาะไหม
เต็มหัวเลยไหม นู่น พ่อเขาเดินมาให้อาหารนะคะเขาก็ยกมือสวัสดีพ่อเขาเรียบร้อย อยู่กับพ่อนี่เรียบร้อยน่ารักมากนะคะพี่เข้มแต่อย่าอยู่กับคนอื่นเด้อ คนอื่นเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ ค่า
ไม่เอาคนอื่น
ฮะ
เอาแต่ควาน
เออเขาเอาแต่พ่อเขาเขาไม่เอาคนอื่นนะคะใครเข้าไปใกล้เขาก็
เหมือนข้างหลังแม่นั่นแหละ
มี
เหมือนข้างหลังแม่นั่นแหละ
<laughs> เหมือนเหมือนสาวสวยพี่แก้วของเราใช่ไหม เหมือนพี่แก้วไปเดะเลยนะคะเหมือนพี่แก้วเดะเลยนะคะว่า ไม่เอาใครเลยนะคะเอาแต่ พ่อควาน กิจวัตรประจำวันนะคะของควานช้างก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะแม่แม่ นะเก็บเก็บเก็บเสร็จก็ต้องคาดคาดออกนะคะเพราะว่าถ้าไม่คาดก็ อ่า
จะฝังดิน
มันฝังดินแล้วมันจะเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วทำให้พื้นเท้าน้องเน่าได้นะคะ เพราะว่าเวลาเนี้ย ฝนตกมามันก็แฉะนะคะ แฉะแบบนี้นะคะ แฉะ เพราะว่าน้องไม่มีกันสาดนะคะ แม่แม่แต่น้องมีแต่ ดื้อคักดื้อเนี่ย จักลูกผู้ใด เนาะป้าแก้วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะป้าแก้วจ้าสวย จ้าก่อนสวัสดีจ้าโอ้ยน่ารักมากเลยสวัสดีครับยัง ครับยัง ครับผมยัง ดูซ้ายของตา เออ ไปแล้วแหละยังไม่ได้เฮ็ดกับข้าวให้พี่ปอ ไปทำกับข้าวให้พี่ปอก่อน นั่นนะคะ เขากินแบบสบายใจมาก เวลาแบบ นิ่งๆก็นิ่งอยู่นะแม่แม่ เขาก็มาอยู่ตรงนี้เวลาฝนตกมันไม่แฉะมันไม่ชื้นนะคะเพราะว่าตรงที่บ้านตรงที่เขาอยู่นั้นที่บ้านเขานั้นมันน้ำท่วมมันแฉะนะคะแล้วเขาก็ไม่มีบ้านไม่มีบ้านนะคะ นะคะเขาจะอยู่ตรงอุ้ย เขาอยู่ตรงต้นยูคานะคะ แม่ไม่เห็นเสาแดงๆไหมนั่นที่เคยขึงผ้าเต็นท์ให้เขานะคะเวลาลมพัดมาผ้าเต็นท์มัน เออเสามันเล็กนะคะ มันเอามันสู้แรงผ้าเต็นท์ไม่ไหวนะคะผ้าเต็นท์กับลมมันก็ทำให้เสาหัก น้องก็ไม่ได้อยู่นะคะน้องก็ไม่ได้อยู่ น้องก็จะออกมาอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ อะไรนะ อยู่ตามร่มร่มไม้นะคะ อยู่ตามร่มไม้ นี่นะคะเพราะว่าน้องอ่ะจะเป็นช้างที่เก็บ เก็บขยะเก็บมูลไม่ได้นะคะเพราะว่า ถ้าเขาทำพ่อควานเข้าไปกะเอไปกวาดไปคาดอย่างเงี้ยเขาจะหมุนตามควานนะคะเขาหมุนตามควาน ก็ต้องเอาไปผูกที่อื่นก่อนนะคะถ้าจะทำนะคะ เพราะว่าพ่อควานเขาก็คนเดียวเนาะพ่อควานพ่อลูกอ่อนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่นานไงเห็นไหมคะพี่เข็มด้วยนะคะไปแล้ว บอกแล้วใครเข้าใกล้ไม่ได้